จากจุดที่เราตั้งแคมป์ทิพย์เมื่อเช้านะครับ เราก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งมาเป็นริมสระน้ำนะครับ ริมบ่อของบ้าน ซึ่งก็อยู่คนละฝั่งกับต้นมะม่วงเมื่อกี้เลยครับ ก็แค่ยกข้ามฝั่งมาแค่นั้น หลังจากที่กำลังนอนเล่นอยู่ตรงที่เดิมนะครับ แล้วมีหนอนบุ้งนะครับ มาไต่แขน ดีนะที่เป็นตัวเล็ก ถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยก็คงปิดทริปนะครับ ตัวเล็กก็เป่าออกไป ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ตอนบ่ายๆ ตรงนี้นี่โคตรจะร่มเลยครับ ไม่มีแดดเล็ดลอดมาเลยสักนิดเดียว ร่มมาก ก็ถือกล้องถ่ายนู่นนี่นั่น เจอนกถ่ายนก ผีเสื้อถ่ายผีเสื้อนะครับ แล้วก็มีเสียงรถขายซาลาเปาขนมจีบมานะครับ ก็รีบออกไปซื้อกำลังหิวพอดีเลย พร้อมกับอีแมทกับไอ้หมอกก็นั่งมอง มึงกินแป้งกูกินไส้ไปแล้วกันนะ